สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรในวันตรุษจีนจ้า วันนี้ก็มีเมนูสำหรับไหว้นะคะ ก็จะมีต้มหน่อไม้จีนเหมือนเดิม นี่จ้า หน่อไม้จีนอ่อนๆนะคะ ซื้อแบบที่เขาหั่นไว้แล้ว อันนี้จะเป็นหน่อแบบไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะคะ กิโลละสองร้อยบาท ก็ซื้อมาหนึ่งกิโล แล้วก็ซี่โครงหมูหนึ่งกิโลจ้า นี่เลย เตรียมพร้อมแล้วนะคะ สำหรับซี่โครงหมู แล้วก็วันนี้จะมีเห็ดหอมแห้งด้วยจ้า อันนี้ก็แช่น้ำแล้ว แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราก็จะไปต้มหน่อไม้จีนกันเลยจ้า เมนูวันไหว้ในวันตรุษจีนจ้า นี่นะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ซี่โครงหมูที่เราล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูประจำสำหรับในการไหว้ตรุษจีนสารทจีน สมพรก็จะต้มแบบนี้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย มีแต่คนชอบกินหน่อไม้จีน ต้มซี่โครงหมูนะคะนี่จ้า เดือดแบบนี้นะคะ เราก็ช้อนฟองออก นี่นะคะ ฟองแบบนี้ช้อนออกนะคะ น้ำจะได้ใสๆ ดูน่ากินจ้า นี่นะคะ เราก็ต้มกระดูกหมูไปก่อนสัก ยี่สิบ นาที แล้วเราค่อยใส่หน่อไม้จีนลงไปนะคะ หน่อไม้จีนอันนี้เขาก็ต้มมาแล้วนะคะ เราจะใส่ทีหลัง แล้วก็ต้มพร้อมกันไปเลยอีกสักพักหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หน่อไม้จีนช่วงเทศกาลก็จะค่อนข้างราคาแพงนิดนึง อย่างแบบอ่อนๆแบบเป็นหน่อที่เขายังไม่ได้หั่นนะคะ ก็กิโลละ สองร้อยห้าสิบ ส่วนอันนี้เขาหั่นแล้วแบบไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกิน กิโลละสองร้อย ก็แพงอยู่นะคะ ปีหนึ่งก็จะกินครั้งหนึ่งต้มครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว เราก็ปรุงรสเลยจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึง นี่นะคะ เราก็เหยาะลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ต้มกันแบบไหน อันนี้จะเป็นผงปรุงรส ใส่ลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติ นี่นะคะ เราก็ใส่แบบนี้ต้มทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้กระดูกหมูเปื่อยกว่านี้นะคะ นี่น้ำก็จะเริ่มใสๆแล้ว เดือดได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดหอมที่เราหั่นไว้เลยจ้า ต้มรวมกันไปแบบนี้นะคะ ต้มนานก็จะอร่อย กระดูกหมูก็จะเปื่อย นี่จ้า ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับการไหว้ตรุษจีน นี่จ้า สีสันน่ากิน เดือดแล้วกลิ่นหอมๆแบบนี้นะคะ หน่อไม้จีนนะคะ จะกินแบบกรุบๆกรอบๆอร่อยมากเลย ใครชอบกินแบบสมพรบ้างเอ่ย นี่นะคะ เห็ดหอมดอกใหญ่ๆ แช่น้ำพองๆ นุ่มนิ่มอร่อยจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า กระดูกหมูเปื่อยร่อนได้ที่นะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ เทศกาลวันตรุษจีน ก็ไปปิดทองกันมาหรือยังคะ สมพรก็ไปมาแล้วนะคะ ได้สี่วัดนะคะ คนเยอะมากเลยช่วงวันถือนะคะ รถจะติดยาวเป็น สองสาม กิโลเลยนะคะ วันหลังๆก็จะไม่ค่อยติดแล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะ ไปมาก็สะดวกเวลาปิดทองคนไม่เยอะก็จะสบายสบายนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป คนให้เข้ากันแบบนี้ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ส่วนเมนูหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ นี่จ้า สวัสดีวันตรุษจีนจ้า เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ